จันนี้โทรศัพท์มาให้หนูไหม
เอาเดี๋ยวจะหล่นไหมล่ะ
ไม่สิ ถ่ายรูป
ระวังกรม ค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะอาจารย์
เอาจาน
ถอดได้ไหมถอดให้หน่อย
ถอดยังไงอ่ะ
เอาหรือจะถือใครจะถือจะ
ขอโทษนะคะ
ถือก็ได้อาจารย์นี้ดีกว่า
ปลดถือผมเสียวมันหล่นเนี่ย
อ๋อ
คล้องคอใช่ไหม
อ่ะ
คล้องคอดีกว่าเดี๋ยว
ก็คล้องคอเนี่ยปลอดภัยกว่า
ใช่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะไปจะได้ถ่ายให้ไม่ใช่หรอ
จะถอดไม่ได้เดี๋ยวต้องถอดดิก่อน
กดนี่ก่อนนี่
เดี๋ยวพึ่งนะบอกพี่เขาก่อนกำลังจะออฟ
ปลดตรงนี้ให้หน่อยดิ
ถอดไม่ได้ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ใส่กล้องคอไว้เลย
บีบ
จะได้ไม่หาย
ใส่ได้ค่ะใส่ได้เดี๋ยวพี่ใส่ให้
ได้ มันจะใส่ได้อะไร ใส่รหัสนิ้ว
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายถ่าย
ไม่ถ่ายรูปมันเลื่อนขึ้นได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
นี่ วัน 2 3 ตอนนี้
ระวังค่ะอาจารย์
เดี๋ยวก้มไป
อ่ะตรงนี้แหละค่ะสวยค่ะ
มาเลยตอนนี้
เอาเลยค่ะพี่ทราย
เดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนอาจารย์ไปดูกล้องเมื่อกี้มัน
เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นค่ะ
เดี๋ยวนะ ไปตั้งเป็นไนท์อะ ออโต้
ใช้ไม่เป็นกำลังจะไปบอก
นั่นแหละสิรอก่อนสิ1 2ทำไมมันไหลวิจังอาจารย์
อาจารย์ตั้งไว้หลายวิ
ไม่
ตั้งวิใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ตอนแรกอ๋อไม่
อ่า
ไหนขอดูหน่อยเอ้ยต้น
ตั้งเป็นวิอ่ะ
มัน night mode อ่ะ
แต่ได้ละ2 ลูก
ได้นี่ไม่
ได้ดิ
วิวสวยพี่ทราย
แล้ว <laughs> ข้างหลังเลย
เดี๋ยวถ่ายข้างหลังก่อนข้างหลังโอเค
เนี่ยเซลฟี่เซลฟี่
1 2เดี๋ยวต้องเอาออกก่อน
ไม่ต้องออกหรอกผมว่า
ไม่จะขยับให้มันไอ้นี่ขึ้นไงจ๊ะ
นะ
อ่ะ จันตี้พี่ฟ้าจันตี้1 2
โอ้
1 2
แก่งเมื่อกี้เขาเรียกแก่งอะไรครับตอนแรก
เนี่ย
แก่งอันแรก
แกงแรกแกงหินเพิงครับ
อ๋ออันแรกคือหินเพิงที่ต่อไปนี่ก็เป็นแก่งชื่ออื่นเลยฮะ
ขอหันกล้องหน่อย
แกงเพิงแล้วก็ผังน้ำล้อม แล้วก็ไปแกงลูกเสือ
อ่าฮะ
เป็นไงบ้าง เย็นนะ
อย่างนี้ดำเยอะ
ดำดีนะ
มันเย็นๆเรา
หันหลัง หันหลังหันหลัง
เราสาย
มาเร็วตอนนี้หนึ่งรูป
รู้สึกสนุกสนานเหลือเกินข้างหลัง
ข้างหลังในข่าววุ่นวาย
สอง แล้วหนึ่งสอง
ทรายระวังเต็มตัว
เอาไปให้
แก่ง
ลงแองแล้วค่ะ
ทรายระวังทรายระวังอ่ะ
ลงแองลงแอง แล้วดี
แต่ว่า
เย็นแหละ แล้วก็เอาไป ไหนจะ โรเดอร์เดี๋ยว มีคันนั้นเลยก๊อฟ
เสียงที่ก็เสียงออกไป
เสียงกรีดคือเสียงก๊อฟ
อะไรจริงว่า
รอเล่น
ไม่มั้งไม่มั้งเสียงฝนแหละ
เปล่าเสียงกรีดคือเสียงก๊อฟ ไม่ใช่สามคนนะ
โอ้โหดิมีดังๆนี่เดินดอนหัวนี่นะ อายเขาไหมเนี่ย
นี่เราล่องประมาณเท่าไหร่
ก็แต่ก็วิ่ง
โอ้คือ
อ๋อมันบวกลบด้วยจริงๆเราดูไม่เห็น
โอ้ลำหลังนี่เสียงดังกับเพื่อนแล้วนะ
พี่หนุ่มเบาๆหน่อย มาเผยกันตอนนี้
ช่วงนี้ลูกค้ากลับมายังครับน้อง ลูกค้ากลับมายังนักท่องเที่ยว
เริ่มมา
เริ่มมา ปกติเดือนไหนนี่น้ำแรงสุดครับหรือมันแล้วแต่ฝน
เดือน ครับแล้วแต่ฝนด้วย
อ๋อ
ช่วงไม่มีลูกค้ามาเนี่ยไปทำอะไรกินอ่ะ
ก็รับจ้างทั่วไป
ก็ยังทำไป เรื่องเด็กขาย
ก็มีแต่
เรื่องอดทน
หน้าฝนนี่แหละครับถึงจะมารับจ้างเลยปู
อืม
ก็แค่เสาร์อาทิตย์นะครับ
โอ้โหไม่มีโทรศัพท์เลย โทรศัพท์ดังทั้งวัน วันนี้ไม่มีโทรศัพท์บอกเขาไง
เอามันไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณตั้งแต่เดินเข้าป่าแล้วใช่ใช่
ไม่ได้พกโทรศัพท์มาไง
เหรอ
ตั้งแต่เดินเข้าป่าไม่มีสัญญาณนะ
พี่ให้พักผ่อนเนี่ยไม่ต้องพกละใครอยากโทรก็โทรให้ติดเลยใครโทรก็ได้
ได้ลำเราได้ ติดต่อถ่ายรูปไปไหมครับ
เปล่า
อะไรนะ
ไม่ได้ติดต่อ
ไม่ได้ติดต่อ
อ๋อเราไม่รู้ว่ามี
มี600อ่ะ
อ๋อต่อลำเหรอ
ใช่
ใช่
ครับ 600ต่อลำไม่ได้ติดต่อไว้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่ได้ติดต่อ
ไม่ได้
แต่ที่ลำก็ถ่ายหมดนะครับ
ไม่จะได้ไม่ถ่ายเพราะว่านี่เขาจะถ่ายด้านหน้าไงครับ
อ๋อคิด600เหรอ
ครับผม
ต่อลำนี่เหรอ
ครับผม
ยังถ่ายทันไหมเอาไหม
ทันครับได้ถ่ายทัน
เอาป่ะ
เพราะว่าสี่ลำที่แล้วก็
เก็บ เอา มีกล้องมาเหรอ
ครับก็จะมีช่างกล้องอยู่ด้านล่าง
มันก็มี ตั้งอยู่
อ๋อแล้วได้กี่รูปครับ
ได้60 รูปครับ
อ๋อเอา
แต่เขาแล้วลงไปเขาจะขอไลน์แล้วก็ส่งให้
อ๋อโอเคเอา
ครับ
นี่คือสัญญาณเหรอคะ
เอา อ๋อส่งสัญญาณ
อ้าวเขามีแบบ
นะครับกล้องจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับผม
เปลี่ยนตัวไปด้านหลังนิด
ไหนฮะ
ตอนลงแก่ให้เอ็นตัวลงมาด้านหลังด้วยจะได้
นึง
อ๋อมีจัดสภาพ
เห็นกันทุกคน
หน้าหน่อยทำหน้าหน่อย
อ๋อนี่ส่งสัญ
ไม่เขาให้เอทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
เขาให้เอทำอะไรอ่ะ
ล้มมาได้เลยผมว่า
เขาจะได้ถ่ายรูปแล้วเห็นหน้าทุกคน
อ๋อเห็นน่าจะ
อย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้า
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
นู่นครับนู่นครับดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
อ๋ออยู่ตรงนั้น
มีท่าลงตอนนี้แน่เลยอ่ะ
60รูปเลยเหรอ อ๋อลายไว้
แน่นอน ตอนลงแข่งนั่งนะ ครับ นั่งลง
มีตอนรูปตอนตกไหม
มองกล้องไว้มองกล้องครับมองกล้องครับ
อ๋อ
เดี๋ยวด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวด้านซ้าย
ด้านซ้าย อ่าโอ้
มองกล้องครับ ด้านซ้ายมองกล้อง
<laughs> เอาละพอละขึ้นละขึ้นได้ละ <laughs> ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งโอ้
โอ้ย
เข้าใจแล้วว่าทำไม60 รูป
ครับเรียบร้อยครับผม
อ๋อ
10 รูปแล้วค่ะ ฟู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 
ยิงเป็นชุดยิงเป็นชุด เป็นทำเลหลายลูกก็
โว้
กันหลังไปกันหลังเงียบเลย เดี๋ยวดูดังแล้ว
ขณะจะวนถ่ายรูป3 รอบก็ได้
เสียงก๊อฟ มากเลยอ่ะ ไม่เคย
เขียวนะมันกินมันดูส้มๆ เนี่ย
ค่ะ
เคยไปล่องที่ไหนมายังครับ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคย
ไม่รู้ว่า
เนี่ยเดี๋ยวเต้
ใช่ใช่ใช่
น้ำเค็กเหรอเคยไป
จะไป
คุณ
ท่านระวัง
คุณเลยเหรอ
น้ำมันตกอย่างนี้ แล้วแต่ช่วงพอดีผมจำช่วงฝนตกด้วย
อืม
น้ำมันเลยลง
กันได้จริงค่ะ
เขาจะคิดว่าต้นไม้เขาจะไม่ด่าเราบางทีนะใคร
แขนแขนแขน
นิดนึงนิดนึง
แขนแขน
อย่างวันนี้ถือว่าเป็นระดับอะไรครับน้อง
สามครับ
สาม
ถ้าสี่เราจะปล่อยด้านบนเลย
อ๋อท่านนี้มันติดแก่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้าใจ อ๋อนี่เราไม่ได้ผ่านแก่งหินเพิงใช่ไหมผ่านไปแล้ว
ไม่ได้แกง ไปปล่อยท้ายแกงไง
เล่นใต้ เล่นใต้แก่ง
จะมีเอาอีกรอบไหมครับให้เขาขึ้นไปปล่อยข้างบนเลย
อืม <laughs> น่าสนใจ
ต้องรอจังหวะมาระดับสี่
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับปล่อยด้านบนช่วงนี้น้ำลดลงแล้ว
อ่า
อ๋อ
ช่วงพายุเข้าอ่ะน้ำ
ขึ้นกับน้ำด้วยครับไม่ใช่ว่าจะ
ขึ้นอยู่กับน้ำนะครับล่องแก่งที่นี่
ไม่ใช่ว่าจะอยากเล่นก็จะขึ้นไปได้
ครับผม
อืม อย่างตอนพายุเข้านี่เขาให้เล่นไหมสมมติว่าวันที่มาแล้วก็พายุเข้าพอดีมีฝนตกอะไรเงี้ยก็เล่นได้อ๋อ
ให้เล่นครับ เล่นได้พี่เล่นได้ ที่นี่จะไม่มีน้ำป่าไหลหลากน้ำจะค่อยลดระดับลงครับ
อ๋อไม่มีอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ
ว่างเลย
<laughs> กินเหล้าเปล่าวะเนี่ย
พายเร็วพายเร็ว
มีใครว่ายน้ำไม่เป็นไหมครับ
ในนี้ไม่มี
ในลำนี้
ไม่เป็น
อ๋อไม่เป็นละ
ไม่แน่ใจค่ะไม่ได้ว่ายมานานมากแล้ว
อ๋อมีไม่แน่ใจนะอืม
ไม่คือว่านะครับเดี๋ยวแก่งข้างหน้าจะเป็นสไลเดอร์
อ่า
ว่ายน้ำเนี่ยมันไม่มีการลืมเนี่ย
ผมใช้ลงเล่นน้ำแล้วแต่ความสมัครใจนะครับแล้วแต่ใครจะลงเล่นหรือไม่ลงเล่นนะครับใครไม่ลงเล่นก็
เป็นแล้วเป็นเลย
อ่า
อยู่บนเรือ
โอเค
สำหรับคนที่ลงเล่นฟังผมแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่า
การลงเล่นสไลเดอร์นะครับให้นอนหงายนอนเรียบเหยียดเท้าไปด้านหน้านะครับ เอามือจับคอเสื้อชูชีพมือข้างหนึ่ง ปิดจมูกไว้นะครับเพราะเราจะสำลักน้ำนะครับผมห้ามก่อกิ่งไม้เป็นเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวน้ำจะกระแทกเข้าชูชีพเดี๋ยวเราจะจมน้ำ
อืม
ไม่มีอะไรมากพอพ้นจากตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนิ่งลักษณะนี้ครับผมจะปล่อยให้เล่นน้ำไปเรื่อยๆ
อืม
ก่อนจะถึงแก่งแล้วผมจะเอาขึ้นเรือแต่ผมจะสอนวิธีขึ้นเรืออีกครั้งนึงครับ
อืม อืม คือแก่งนี้แก่งที่สอง
อันนี้คือ
ใช่ไหมทั้งอันเมื่อกี้หินเพิงอันที่หนึ่ง
1 2 3แก่งแล้วครับ
อ๋อสามแล้วไอ้อันที่สองคือที่ถ่ายรูป
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใครจะลงเล่นลงได้เลยนะครับ
ลงตอนนี้เหรอฮะ
ซ้ายมือครับลงเลย
ไม่ใช่
ตรงนี้เลยเหรอคะ
ครับลงได้เลย ดีกว่าเดี๋ยวไปลงหน้าเก่งแล้วจะตั้งตัวไม่ทัน
อ๋อโอเคอ่ะไปลง
แล้วลงแล้วโทรศัพท์ใครไม่ลงก็อยู่บนเรือ
โดดลงธรรมดาเหรอ
แล้วอยู่ไงแล้วมันไงแล้วมันลึกไหม
ได้แล้ว
ลึกไหม
พี่เป็นตัวอย่างก่อนเร็วพี่เป็นตัวอย่างคนแรกก่อนนอนหงายพี่
เนี่ยจำเน ลึกไหมนอนหงายอ๋อ
นอนหงายเหยียดเท้าไปด้านหน้าหันเหยียดเท้าไปด้านหน้าครับเรา
คือเหมือนไอ้นี่เหรอคะกันเชียง
ลงด้านนี้พี่ด้านนี้
เหรอคะ
อ๋อให้นอนไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่กันท่ากันเชียง
อ๋อ
แล้วมือข้างหนึ่งจับชูชีพ
ข้างจะ
มือข้างหนึ่งปิดจมูก อย่างนั้นแหละครับ
โอ้โห
อ๋อไม่ต้องว่ายใช่ไหมไม่ให้ว่ายใช่ไหม
เอาถ้าเราจะจมน้ำเราก็ช่วยตัวเองได้ปล่อยมือปล่อยมือได้นะครับ แต่ไม่ว่ายดีกว่าพยายามยกเท้าไว้ยกเท้าขึ้นค้างไว้นะครับ แล้วเท้าจะเดี๋ยวจะโดนหิน
เอาก้นลงสไลด์ไปไง
เราทำแบบนี้ครับเอาหน้าลงไปทำแบบนี้ ครับยกเท้าไว้นะครับ
นอนหงายนอนหงาย
นอนหงายแบบนี้นะครับนอนหงายแบบนี้
แต่เอาหัวลง
หันหน้าลงไปครับหันหน้าลงไปเอาเท้าลงไปก่อน
อ๋อเท้าลงไปก่อน
ครับ
ลงไปครับ
ลงไปครับแล้วแต่ใครสมัครนะครับถ้าใจเกินร้อยก็ลองดู
สุดยอดครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ลองดูครับลองดู ถ้าใจเกินร้อยก็ลองดูนะครับ
ครับพี่ว่ายมาพี่
ยกเท้าขึ้นนะครับอย่าเท้าลงแล้วไปถึงหินนะครับ
ว่ายน้ำไม่เล่นเหรอครับ คือ ลงเล่นน้ำแน่นอน มีใครว่ายน้ำไม่เป็นบ้างเอ่ย
ไม่เป็น
มีใครว่ายน้ำไม่เป็นจะเล่นไหมครับ
ไม่ ยืนไม่ถึง
โอเคไม่
บอก น้องคนนี้ชื่อน้องผมเรือผมชื่ออะไรนะครับน้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
เกมครับ
อ่ะ
ชื่อเกมครับ
เกมครับเกม เอาแว่นไปไหนแว่น เกมอ่ะขอบคุณครับเกมฝากหน่อย
ผมมาว่ายน้ำเร็ว
เอาคอมดูพี่ปะล่ะ
ไม่พายไม่เป็นอีกแล้ว มานี้เลยครับมานี้เลย
อาจารย์เมย์ยืนถึงไหมคะ
มันก็ต้องเปียกอยู่ดีแหละมา
อาจารย์เมย์เดินยืนถึงไหมคะ
ไม่ถึง
คนอาจารย์เมย์
ลงกลางนะครับไปเลยพี่ไม่ต้องโต้น้ำไปเลยครับไปเลยครับปล่อยไหลไปเลย
ไปเลยใครจะลง
เดี๋ยวโต้น้ำจะเป็นตะคริวนะ
นอนหงายนะครับ
ไปตรงกลางกลาง
ยกเท้าไว้นะครับยกเท้าไว้
เล็งกลางไปเลย
นะครับไปซ้ายหน่อย ใครจะลง
เดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหม
ในท่านอนหงายแบบนั้นนะครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใครจะเล่นนะลำนั้น
รองเท้าถอดไว้นะครับ
บอล ไอ้พี่เหลืองลงน้ำนองเขาไปไอ้บอลเรือลงไป
ทำไมเว้ย
น้องไง มันจะเป็นน้ำนิ่งนะครับผมแต่ตรงนี้เป็นน้ำนิ่ง
ไปอย่างนั้นนะครับไปเลยไปนะครับ
มาเลยทรายมาเลย
ในท่านอนหงายนะครับยกเท้าสูง
ว้า โอ้ย <laughs> มันใช้ได้ <laughs> ไม่ นิดหน่อย
น้ำอร่อยนะครับ
<laughs> ไม่มีรสชาติใช่ไหม เจ๋งเจ๋ง โอ้โหว่ายเลย เจ๋งนะเจ๋ง ไข่ลงมาไข่
ไม่